รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตสำเร็จรูป เตรียมไว้ให้คุณมากมายความคิด มีเรื่องดีๆให้คุณได้ตามติด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายๆวันพฤหัสแบบนี้นะคะ กลับมาพบกับแอนและเชอรี่ในรายการชีวิตสำเร็จรูปรายการสำหรับคุณผู้หญิงยุคใหม่ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่าในวันนี้เราก็มีเรื่องราวสาระดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มนะคะที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมนำกลับไปใช้ได้ง่ายๆค่ะหรือว่าจะเป็นร้านอาหารอร่อยที่มีเมนูเด็ดๆนะคะและสุดท้ายท้ายที่สุดค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมีสาระอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ชีวิตสำเร็จรูป
เรื่องราวของนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จที่สองสาวพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์แบรนด์คนไทยภายใต้ชื่อ SB Furniture ค่ะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับและโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ แต่เบื้องหลังและเส้นทางแห่งความสำเร็จนี้ ถูกดำเนินมาได้อย่างไร ตอนนี้พิธีกรสองสาวของเราก็ได้อยู่กับนักธุรกิจคนเก่งที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความสำเร็จให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ย้อนกลับไปค่ะคุณเด่นว่าเราเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านได้ยังไงอะคะ
เริ่มจากความเป็นช่างไม้นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยตั้งอายุ10กว่าเนี่ยเริ่มต้นไปเป็นลูกน้องเขาในโรงงานทำไม้เฟอร์นิเจอร์ จนชำนาญแล้วคิดว่าตัวเองเป็นเถ้าแก่ได้
ค่ะ อ๋
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเปิดเฟอร์นิเจอร์
อ
มีลูกน้องประมาณ 10 คน สิ่งแรกที่ทำคือการไปคัดไม้นะครับ ไปคัดไม้มาเพื่อที่จะเอามาทำเฟอร์นิเจอร์
อืม
ซึ่งตอนนั้นทุนมันไม่มี
ค่ะ
คิดเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ออกมาดีไซน์เราเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะต้องไม่เหมือนต้องแตกต่าง
อืม
ซึ่งสมัยนั้นไม้จริงเนี่ยของคุณพ่อเนี่ยนะฮะได้รับความยอมรับแล้วก็นิยมมาก
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ จึงเป็นชื่อของเรียกว่าชอบราเดอร์
ชอบราเตอร์
ชื่อแบรนด์ชอบราเดอร์
อ๋อชอวาเตอร์ก็เลยพัฒนามาเป็น SB อ๋อ
ชื่อแบรนด์ ถูกต้องทำมาจนคิดว่าเรามีความชำนาญแล้วเราทำอะไรที่มันแตกต่างอยู่ตลอด คือคุณพ่อมีความมุ่งมั่นที่หานวัตกรรมในการทำเฟอร์นิเจอร์ให้ไม่เหมือนเขาและแตกต่างอยู่ตลอดว่านะจะคิดแล้วก็ทำอยู่เสมอๆจนกระทั่ง
ค่ะ
เมื่อปีประมาณ 2520 ก็จึงคิดว่าไอ้ไม้จริงเนี่ยที่เป็นไม้แท้เนี่ยไปคัดไม้อย่างเงี้ยคิดว่าคงทำอย่างเงี้ยมันไม่ทันเขาเราสู่อินเตอร์มองในโลกของภายนอกต่างประเทศทั่วโลกแล้วเนี่ยคิดอยากจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
export จากอะไรเขาเนี่ยทำจริงจังคิดว่าเราต้องเข้าสู่ mass production
ค่ะ
คำว่า mass คือต้องเป็นเครื่องจักรที่เป็นไม้บอร์ด
อืม
แล้วก็เป็นเครื่องจักรเป็นลายยาวๆแล้วทำทีได้เยอะๆนะครับก็เป็นการเริ่มเสี่ยงที่จะคนทำเฟอร์นิเจอร์เป็นรายแรกที่ใช้ไม้ประเภทนี้
โอ้โห โอ้เริ่มแบบลงทุนใหญ่แล้วนะตอนนี้ค่ะ
นะฮะเริ่มลงทุนคิดการใหญ่
คิดการใหญ่
ใช่
<laughs> ก็ไปซื้อตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีคนทำวัสดุตัวนี้
<laughs>
ค่ะ
ต้องไปซื้อจากนิวซีแลนด์
อืม
แล้วแสดงว่าจุดเด่นของเราเนี่ยอยู่ที่ concept ที่ว่าเราจะต้องมีอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ
เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดแล้วเราคิดว่าเราจะทำต่อไปนะอันนี้เป็นความมุ่งมั่น
อ๋อ
ค่ะ
ของคุณพ่อ
และอย่างที่ SB แห่งเนี้ยมีสไตล์ให้เราเลือกให้ลูกค้าได้เลือกมีสไตล์ไหนบ้างอะคะ
อืม
จะมีรูปแบบไลฟ์สไตล์ที่มากมายหลายแบบที่คิดว่า
ค่ะ
เหมาะกับคนทุกวัยนะ
ที่ อื่นไม่มี
อืม
ไม่มีแน่นอน
นะฮะที่อื่นต้องไม่มี
คุณเด่นคะแล้วกว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นที่สวยๆแบบที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยค่ะเราต้องมีการศึกษาจากด้านใดบ้างอะคะ
เราจะต้องศึกษารู้ว่าลูกค้าคนใช้เฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาชอบแบบไหนแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
ชอบแบบไหนอืม อืม
อันนี้เป็นโจทย์มาก่อน
อุ๊ยซึ่งมันกว้างมากเลยนะคะแต่ละคนแบบหลากหลาย
ใช่
เป็นโจทย์มาก่อนใช่เพราะฉะนั้นเราเป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาทำกันเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่แผนก
มากค่ะ
R&D เราเนี่ยนะค่อนข้างที่ต้องใช้งบเยอะ
อ
ใช้คนืเยอะแล้วก็ทุ่มเท
ม
ค่ะ
ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเลย
คุณเด่นคะคุณเด่นมองอนาคตของ SB Furniture ไว้ยังไงอะคะ
อนาคตนะครับเราก็คงจะทำเหมือนที่ผ่านมานะครับแต่เราคงทำให้แตกต่างแล้วก็ฉีกอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
SB Design Square at บางนาเราคิดว่าเป็นคำตอบที่เราพยายามทำแล้วเราคิดว่าใส่พลังงานกับมันให้มันมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างให้มันมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมากพอที่จะตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์คนไทย
และอย่างนี้คุณเด่นมองว่า SB Furniture แห่งนี้ค่ะจะสร้างความสุขแล้วก็ช่วยทำให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่สำเร็จรูปมากขึ้นได้ยังไงอะคะ
คือเราคิดว่า ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวละเราต้องตอบ solution
ค่ะ
นะครับเราต้องตอบโจทย์ปัญหาของลูกค้าว่าปัญหาเขาคืออะไร
อืม
ค้นลึกไปจริงๆว่าปัญหามันคืออะไรเพื่อจะตอบโจทย์เขาที่ถูกต้องและสร้าง Product สร้างบริการที่ไปครอบคลุมแล้วก็ตอบสนองเขาเราไม่ใช่ขายเฟอร์นิเจอร์ละ
ค่ะ
เราขาย solution
อืม
ชีวิต
มาถึงสถานที่แห่งเฟอร์นิเจอร์ชั้นดีทั้งทีสองสาวก็ต้องขอคำแนะนำดีๆ ในการเลือกเฟอร์นิเจอร์กันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
นอกจากเราจะมาพูดถึงเรื่องธุรกิจตกแต่งบ้านแล้วนะคะ วันนี้อยากจะให้คุณเด่นเนี่ยช่วยแนะนำในการเลือกเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นว่าเราจะเลือกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสไตล์ก่อนนะครับเฟอร์นิเจอร์สไตล์เราชอบไลฟ์สไตล์แบบไหน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เลือกแล้วเราก็จะมี 3D Pro Designer นะครับมาออกแบบนะครับให้เห็นภาพเลยว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นๆน่ะแล้วไปใส่ที่ห้องเราที่บ้านเรา
แล้วจะเข้าไหม
มันเป็นยังไงหน้าตา
มันเป็นยังไง
โอ้ยน่าสนใจมากๆเลยอยากจะ
ออกมาเป็นยังไง นะครับ
อ๋อ
เห็นแล้วล่ะค่ะ
ผมยินดีเลยเชิญ
โอ
เราไป้ดู
งั้น
ค่ะ
กันนะครับโปรแกรม
เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
นะครับ
เชิญเลยค่ะ ตรงนี้คือส่วนของอะไรคะคุณเด่น
ตรงนี้แหละครับคือจอที่เราจะให้ ลูกค้าดูแล้วก็เห็นเลยว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ที่เลือกมานะครับแล้วกับแปลนบ้านเราที่ใส่ไปเนี่ยมันใส่เข้าไปแล้วเนี่ยขนาดใช้ได้ไหมสีสันโอเคไหมแล้วก็ภาพโดยรวมออกมาเนี่ยมันสวยแล้วก็ดั่งใจที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือสามารถเห็นภาพจริงก่อนได้เลยก่อนที่จะไปอยู่ในบ้านเราเพราะว่ามีปัญหาตลอดเลยคุณเด่นแอนนี่จะชอบซื้อเฟอร์นิเจอร์พอไปถึงที่บ้านปั๊บ
ครับนะครับมา
หนึ่งใหญ่เกินไปหรือ
ไม่รู้จะวางที่ไหนอืม
ใช่นี่คือปัญหา
บางทีสีไม่เข้ากับบ้านอ๋อต่รงนี้จะทำได้เลย
ใช คุณเด่นคะเห็นว่าที่ SB เนี่ยค่ะมีบริการแบบว่าเด่นๆที่ครบวงจรเลยนี่มันคืออะไรบ้างคะ
เราเรียกว่า total interior solution นะครับคือเรื่องของการ
อืม
interior ให้กับลูกค้าในเชิงลึกนะครับโดยแบ่งออกเป็นประเภทหลายๆประเภททุกๆแขนงเรียกว่าให้
ค่ะ
interior มีความ specialize ในแต่ละด้านนะครับ
อืม
อันแรกเลยเนี่ยเราจะเรียกว่า lifestyle interior นะครับ designer คือดีไซเนอร์เนี่ย
ค่ะ
interior คนนี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ต่างๆลูกค้าที่เข้ามาเพราะว่าต้องการให้ตอบโจทย์ให้ได้ก่อนว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นอะไรแล้วเราถึงมาดูเชิงลึกว่าเฟอร์นิเจอร์ในแบบต่างๆมันจะตอบโจทย์ตามล้อกันออกมาส่วนอันที่2นะครับส่วนอันที่2เราเรียกว่า built-in นะครับ built-in specialist คือคนคนนี้ interior คนนี้จะมีความรู้เกี่ยวกับ built-in ในการที่จะทำให้ห้องนั้นน่ะมันเติมเต็มช่องว่าง
อ๋อ
แล้วก็ ความสวยงามเติมแต่งเข้าไปให้มันครบจริงๆยังมี interior อันที่ 3
ยังมีอีกหนึ่งอย่าง
อีกอย่าง
ที่ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยคือเรื่องของ Interior Home Solution นะครับ
คือยังไงอะคะ
คืออันนี้คือเป็น Interior ที่มองภาพรวมนะครับทั้งบ้านทั้งหลังเรียกว่าเป็นการตอบโจทย์การเติมเต็มให้บ้านลูกค้าสวยได้ทั้งหลัง
เรียกได้ว่าเป็นบริการพิเศษจริงๆ
โอ้
ครับ
นะมาที่นี่ครบทุกอย่างเลยมา
ค่ะ
one stop เลยได้หมดเลยนะคะ
อืม ครบวงจรจริงๆแบบฉันอยากจะเห็นแล้วว่าครบวงจรเนี่ยมันจะรูปออกมาเป็นยังไงอืม
อืม
ชีวิตสำเร็จรูป
ถือเป็นอีกเช้าที่น่าประทับใจที่ได้ฟังเรื่องราวดีๆของนักธุรกิจผู้มากประสบการณ์บนเส้นทางธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านเพราะด้วยมุมมองความคิดที่กว้างไกลและไม่หยุดพัฒนาเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพจนสามารถก้าวสู่แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชั้นนำของประเทศได้ในวันนี้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่คุณผู้ชมสามารถนำไปเป็นแนวคิดเพื่อพัฒนาธุรกิจและชีวิตให้สำเร็จรูปมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยล่ะค่ะส่วนช่วงหน้าสองสาวจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูอร่อยร้านไหนต้องติดตามนะคะ
เราช่วยให้คุณสำเร็จรูป ทำให้ง่ายได้สำเร็จรูป